สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในช่อง Aiw เองสะใภ้ Japan นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงถ้าสมมติว่าสามีเสียชีวิตนะคะ สามีญี่ปุ่นเนี่ย คนประเทศญี่ปุ่นเสียชีวิตแล้ว มีหนี้เกี่ยวกับบ้านนะคะ จะทำยังไง ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ สบายใจได้เลยว่าบ้านหลังนั้นก็จะเป็นของภรรยาต่อไปนะคะ ก็จะสามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้ ก็คือมันจะเป็นหนี้ศูนย์ทันที คือถ้าเขาเสียไปมันก็คือแบบจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเราอะโดยทันที เพราะว่าการที่มันจะเป็นก่อนที่เราจะไปซื้อบ้านเนี่ย มันจะมีการทำสัญญาอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมถึงการทำประกันเกี่ยวกับบ้านด้วยนะ ในกรณีที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือครอบคลุมหมดเลยนะคะ มันก็จะกลายเป็นหนี้ศูนย์ทันทีไม่ต้องตกใจสำหรับเพื่อนในญี่ปุ่นนะ คนไทยนี่แหละ ที่เขาแบบกังวล เขาก็เลยทักมาในบ้านฟ้าว่าแบบ เอ้ยจะทำยังไงดีแบบ ถ้าสมมติว่าสามีเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแม่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ทำงานอะไร แล้วก็กังวลมีลูกด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ฉันก็เลยถามทนายมา เพราะว่าสามีฉันเป็นทนายใช่ไหม จริงๆแล้วอะเราก็มีหลาย ๆ เรื่องนะที่คุยกันกับสามี <laughs> เยอะมากทุกคน เพราะว่าสามีก็มาเตือนหลายเรื่องในการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยอย่าทำอะไรแบบเขาก็เล่าคดีแบบที่มันเกี่ยวกับเด็กอะที่เกิดขึ้นแบบเหมือนเด็กเล่นกันอะแต่ว่ามันไม่จบที่เด็กเล่นกันอะมันกลายเป็นแบบเสียค่าปรับประมาณเยอะอยู่นะ ในกรณีที่แบบว่าลูกเราไปทำร้ายเขาลูกเขามาทำร้ายเราแล้วเกิดบาดเจ็บสาหัสอะไรเงี้ยบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นฟันหักเลือดออกกระดูกต่างๆนานาก็เหมือนแบบว่าสามีก็จะมาเตือนว่าแบบเฮ้ยต้องทำยังไงถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าปล่อยเฉยอะไรเงี้ยคือต้องเรียกตำรวจทันทีเพื่ออะไรคือมันต้องมีคนกลางนะอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะพยายามมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่มันเป็นคดีความให้ฟังนะเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรเป็นอุทาหรณ์มาเตือนใจกันอะไรเงี้ยว่าแบบมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงนะคะในคลิปแล้วก็ EP ต่อไปก็จะพยายามมาลงเรื่อยๆ <laughs> เท่าที่มีเวลานะอันนี้เด็กๆหลับนะก็เลยแบบมาทำได้เพราะว่าตั้งแต่มีลูกสองคนก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลามาลงในบ้านแดงนี้นะคะ <laughs> ต้องขออภัยแล้วก็อยากจะทำคลิปอีกเยอะแยะมากมายเนาะก็สำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามของเพื่อนนะคนไทยในญี่ปุ่นที่มาถามแบบกังวลเขาก็แบบเหมือนคุยได้แหละว่าแบบกังวลเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าเอามาลง YouTube นะเพราะว่ามันก็หลายคนก็ไม่รู้นะก็ไม่ทราบว่าเฮ้ยมัน ถ้าผัวเราตายเนี่ย <laughs> หนี้สินมันยังไงวะอะไรอย่างนั้นน่ะ เออเขาก็ห่วงเรื่องบ้านเนี่ยแหละ เพราะแบบเหมือนเป็น เออเพิ่งซื้อบ้าน ปีนี้แหละ แล้วแบบเหมือนกังวลว่าแบบตัวเองก็เลี้ยงลูกเล็กอะไรเงี้ย แล้วสามีอายุมากแล้วอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ในอนาคตได้ใช่ไหมว่ามันจะแบบ ลงเอยยังไงอะไรเงี้ยก็สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องคดีความอะไรเงี้ย แบบอยากทราบอะไรเงี้ย หรือว่ากำลังเจอคดีอะไรที่มันยากๆอยู่ หรือว่าต้องการคำปรึกษาหรือถามอะไรก็ได้ที่แบบว่าเกี่ยวกับคดีอะไรเงี้ย เราก็จะไปถามทนายที่บ้านให้นะคะว่า เออยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะจะมาลงเกี่ยวกับการทำวีซ่าแต่งงานกับวีซ่าเอจูเนี่ยวีซ่าถาวรเนี่ยมันแตกต่างแล้วก็แบบว่าทำได้เมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวก็จะมาทำอันนี้ด้วย <laughs> นะ รอติดตามนะคะทุกคนแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะก็จะเป็น EP เกี่ยวกับเรื่องคดีความก็เพิ่มเข้ามานะให้ทุกคนได้แบบ ได้รับชมแล้วก็แบบ ได้ศึกษากันไปในตัวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย